เก็บยาวๆไปเลยจ้ะ ไปดูว่ามันจะต้อง ตัดขาเห็ดไหมทุกคนลองดู โอ้ยทุกคน ขามันหลุดไปแล้ว สมกับ การที่เจ๊ อยากมาตรงนี้จริงๆเลย ช้อนเอามั่งยุ่มเอามั่งเด้อทุกคน ให้เขาหลุดไปก่อน เดี๋ยวค่อยตามเก็บ โอ้โหทุกคนดู เจ๊กำลังคิดว่า แล้วขาลงเจ๊จะลงไปยังไง โอ้โหทุกคนดู ว้าวสวยจริงๆเลย โอ้ ถูกใจมากเห็ดป่านี้ โอ้โหทุกคน ว้าว ป้า กล้องมัน หงายท้อง ละดอกค่ะดู เห็ดเหมือนเต็มเลย แบบนี้ห้ามขยุ่มเด็ดขาดค่ะทุกคน ถ้า ขยุ่มขึ้นมาก็ต้องเช็คให้ดีๆเลย สวย ดูเสียหมดเลย ทุกคนดู โอ้สวยมาก นี่คือจุดที่เจ๊ต้องการมานะ ใช้เวลานานมาก โอ้ เก็บค่ะ เจ๊ว่า แค่บนนี้ก็ เต็มตะกร้านี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เก็บยาวๆไปเลยจ้ะ ไปดูว่ามันจะต้อง ตัดขาเห็ดไหมทุกคนลองดู โอ้ยทุกคน ขามันหลุดไปแล้ว มาทุกคน สมกับ การที่เจ๊ อยากมาตรงนี้จริงๆเลย เจ๊คิดว่า ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นมานะคะว่าจะมาวันวันอื่นแต่ ดูสิคะ ถ้าเกิดว่าเรารอนี่ แค่พรุ่งนี้ก็ เกือบไม่ได้นะคะนี่ เนาะ ทุกคนว่าบ่ ช้อนเอามั่งยุ่มเอามั่งเด้อทุกคน นี่จ้ะ โอ้โห สอนมาทุกคน ให้เขาหลุดไปก่อน เดี๋ยวค่อยตามเก็บ อันเล็กขอข้ามนะคะทุกคน โอ้ ตรงนี้เขายังไม่เจอความหนาวนะเนี่ยทุกคนสวยมาก เจ๊ว่าเราเก็บแค่กลุ่มนี้ก็พอแล้วคลิปนี้ ไม่ใช่กลุ่มนี้หมายถึง เนินเนี่ยค่ะ เนินเดียว เนินเดียวเต็มตะกร้าเลยค่ะ นี่ โอ้โหทุกคนดู ผ้าสวยมาก โอ้ย สวยสวย ป๊าดไป เจ๊จะพาไป คลานไปเก็บ แบบยาวๆทุกคน ทุกคนจะได้เห็นว่า เนินเห็ดนี้ที่เจ๊หมายถึงอ่ะ มันเยอะนะดู เต็มเลย อันนี้ปีที่แล้ว ตรงนี้ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ เจ๊ก็ มาเฝ้าหลายรอบอยู่ นี่ทำไมมันตั้งไม่ได้เนาะค่ะกล้องเนาะ ทุกคน หนักมากเลย ตะกร้าหนักมาก ดูดอก หลุดเฟรมไปแล้ว เจ๊กำลังคิดว่า แล้วขาลงเจ๊จะลงไปยังไง โอ้ทุกคนดู ว้าวสวยจริงๆเลย เวลาก็เดินเร็วเร็ว เจ๊ก็ได้เพื่อนๆใน คุยกับเพื่อนๆในคลิปนะเนี่ยไม่เหงา โอ้หนักมากเลย หวังว่าฝรั่งคง มาช่วยเจ้หิ้วออกไปนะ ทุกคน งามหลายจ้ะ โอ้ย โอ้ ถูกใจมากเห็ดป่านี้ เปราะมากเลย อึ๊บ ดูทุกคน จะเต็มแล้วอะ ขยะ ขยะอยู่ในตะกร้าเต็มเลย โอ้ ยาวๆไปเลยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าขาอวบมาก โอ้โหทุกคน ว้าว ปาด ดอก คนมักอวดเห็ดพี่น้อง สวยจริงๆ โอ้โหทุกคน ทำไมมันล้มปางงางอย่างนี้ล่ะทุกคน กล้องมัน หงายท้อง ทุกคน เก็บไปตัดไปไม่ได้แล้วค่ะทุกคนมันช้า เดี๋ยว เจ๊ขออนุญาต หยุมสกอนเด้อ ไปตัด ตัดอยู่ที่บ้านบ้างบางทีมันก็หลุดนะคะมันไม่มี รากติดไป เดี๋ยวมันจะมืดก่อนจ้า มืดไม่ว่าหรอกเดี๋ยวฝนมา รำรีรำไรไม่ได้นะคะนี่ หน้าฝนเนาะ ขยับกล้อง เอ้ย อันนี้ได้ไหม ขัดเอาแต่ดอกสวยๆอ่ะ โอ้ย ดอกงามอ่ะ งาม ทุกคน ตรงนี้ดู สนเยอะมากเลย เขาออกอย่างนี้บอกที่มัน ทำให้สวยอะทุกคน ระบบนิเวศเขาดีอะ เห็ดมันก็เลยสวยบอก นี่ จริงๆถ้าเดินลึกเข้าไปอีกมันก็จะเจอเห็ดแบบ เห็ดดำเยอะมากค่ะ แต่ ไม่รู้มันจะสวยแบบนี้หรือเปล่า ก่อน เจ๊เริ่มเจ็บขาแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ยตายตาย โอ้ย ไปค่ะ ลงไปต่อตรงนี้นะจ๊ะ ขาเห็ด แบบ ค่อยๆกระดึบขึ้น โอ้ยเจเริ่มเดินแบบขา ขยิงขยิงนิดหนึ่งแล้วนะทุกคน แบบไม่ต้องใช้ไม้เท้าน่ะ แต่มันก็ปวดอยู่นะ แต่คนเรามันก็ต้องฝึกเนาะ ฝึกเดินฝึกใช้อดทนเอา ไม่งั้นขาก็ไม่แข็งแรงสักทีอ่ะ โอ้ทุกคนตรงนี้ไม่สวยเลยอ่ะมัน แฉะฉ่ำยังไงไม่รู้ ไปค่ะเดี๋ยว ไปดูตรงนี้ค่ะ อุ้ยตรงนี้ดอกเล็กนะ ได้เก็บดอกใหญ่แล้ว ยาม นู่นค่ะ ไปเก็บต่อตรงนั้นจ้ะ ทุกคน เอามากองไว้ก่อน เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ เยอะเยอะ อุ้ย ใส่ไปเลย ทำไมไม่ตัดไปเลยไม่รู้เมื่อกี้ งง บางทีก็สับสนนะคะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงไง ก็เก็บเก็บไปก่อนอย่างเงี้ย โอ้ย ทุกคน ตาก็มองไปสิคะนี่ แต่ว่า ทุกคน ดูค่ะ ป๊าดเห็ด อุ้ยมันจะยี่สิบกิโลแล้วมั้งนี่ หนักมากทุกคน เดี๋ยวทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้หน่อย กระแทกกระแทกลงหน่อยจ้า อู้เยอะมาก ฝรั่งโทรมาทุกคนว่า เขาว่าเขาจะเข้ามา ในป่าแล้วทุกคน เจออกมา ตามถนนแล้วทุกคนดู ดู ขาสั้นมาก เราก็จะคัดเอา โอ้ยอันนี้ดูไม่ดีเลย ทุกคน คือ เห็ดมันหนักมากๆเลยค่ะ ตะกร้านี้ ไม่น่าเอามาเลย ถ้ามาคนเดียวอ่ะไม่น่าเอามาเลยค่ะอันนี้ แต่มันจุได้เยอะไง มันใส่ได้ประมาณห้าห้าตะกร้าเล็กที่เจ้ เก็บอะทุกคน อุ้ย นี่ค่ะอันนี้ขามันเล็กเดี๋ยว วันหน้าค่อยมาเก็บใหม่ทุกคน เจออีกแล้ว เห็ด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  ดูทุกคนเน่าหมดเลย อันนี้เจ้อยู่ ข้างทางนะคะทุกคน อันนี้คือเจ้ตั้งใจกลับมาเก็บตรงนี้เนาะจะได้ไม่ต้องหิ้วหนัก เจ้รู้แหละว่าตรงนี้มี เดี๋ยวไม่แน่นะ พรุ่งนี้เจ้ก็จะมาเก็บอีก ดูค่ะ ต้องค่อยๆเดินนะทุกคน ป้าดูเสียหมดเลย ไม่เป็นไรเนาะเก็บแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเจ๊จะ ไปดู ขอบขอบทางตรงนี้ นิดนึงค่ะ มันเคยมีนะแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ไปดูก่อน มาทุกคนเรามาจบคลิปกัน เห็ดกลุ่มนี้เลยจ้ะ นี่ เต็มตะกร้าพอดีเลย เดี๋ยวจะไปชั่งดูนะว่ามันได้ยี่สิบกิโลไหม <laughs> เพราะว่าเห็ดมัน เห็ดมันดอกใหญ่เนาะ มันเต็มตะกร้าเร็วมันอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ว่ามันหนักมาก แล้วเมื่อก่อนเคยชั่งนะคะมัน ได้ยี่สิบกิโลอะค่ะ อุ้ย ว่าจะขยุงขึ้นซะหน่อย กลัวเจอเห็ดพิษ โอ้โหทุกคนสวยมากเลยอะ เจเจอ กลุ่มเห็ดใกล้ๆทางอีก แต่ว่าเราเก็บไม่ได้แล้วทุกคนมันมืดแล้ว อันนี้มันอยู่ใกล้ถนนเฉยๆนะมันเลยสว่าง อืม นะทุกคน สวยจริงๆ เจ๊จำได้ว่ามันเคยมีตรงนี้แล้วก็ เจ๊ก็เอาเชื้อมาเททิ้ง ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะทุกคน มีอีก โอ้โหทุกคนนี่ไง นี่ไงขยับตะกร้าก่อนอุ๊บ โอ้ย โอ้ย กล้องก็โอ้โห สายน่าดูเลย ฮัลโหล เฮ้ยเหรอ ทุกคนดูฝรั่ง
En liten rödluva här i skogen.
ฮะ Say hey här. Say hej på kamera.
Svart i kapp!
<laughs> เขาบอกมี มีผู้หญิงหมวกแดง อยู่ในป่าเขาว่างั้น สวยมากเลยโอ้โหมาแย่งเก็บเลยทุกคน สวยมากเยนสกริง สวยจริงๆเก็บเลย มาแย่งเห็นปุ๊บเลย เก็บปั๊บ เยอะมากนะ แต่เยอะตัวนี้แกโอ้ย
Ut och cyklar.
โอเคนะคะทุกคน นี่ ฝรั่งสองคนตายาย
โอ้โห
หรือว่าเขามาเก็บเห็ด ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปฝาก กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ ดู ให้ฝรั่งเก็บดู <laughs> มาถึงก็ขอเก็บเลยทุกคน ก็ตัวเองอยากเดินเที่ยวเนาะ ให้เขาเก็บทุกคน เขาอยาก เก็บ
Hur är det här borta?
บอด
Här.
ตาดีเหลือเกินนะ ถ้าเขาเห็นเห็ดเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาอยากเก็บ สวยไหม
Mm, สวยดิ
อันนั้นสวยไหมไปดูสิ
Jag var med.
โอ้โห
Mm.
โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยสวย สวยมาก นี่ไง
Mm.
โอ้ เก็บมั่ง เก็บมั่งทางนี้ แย่งกันเก็บทุกคน โอ้นี่นี่ดูตาโอ้อันนี้สวย สวยค่ะแต่มันเล็ก small <laughs> small ขยายกล้องมันก็เลยดูใหญ่ อ่ะ สวยเนาะ โอ้ย ปีของเห็ดสวีเดนจริงๆค่ะทุกคน อ่ะอันนี้ไปด้วยไหม หรือไม่มีแฮนด์นะนะไป ไปทออินดี คอร์ดิ first ก็ไม่ถือตะกร้ามา ทำไมไม่เอาตะกร้ามา ถือตะกร้ามาสิ ไม่ดื้อด้วยนะทุกคน ไม่เอาตะกร้ามา ฝรั่งเหยียบเห็ดเละหมดทุกคนต้องขออภัยนะจ๊ะ บางทีเขาบอกว่าเห็ดมันเยอะ ไป ไปดูต่อจ้ะ เอายังจะไปทางนู้นนะวิ่งลัดหน้าลัดหลังอยู่ทุกคน จริงๆอ่ะแถวนั้นนะสวยมากแต่เดี๋ยวเจ๊มาเก็บใหม่พรุ่งนี้ค่ะทุกคน เขาบอกพรุ่งนี้อากาศมันจะดี พรุ่งนี้อากาศดีไหมอ่ะ Imorgon อากาศดีอันกริง อะไรแรงนัด
ไม่รู้
ทุกคนดู บอกไม่รู้ <laughs> เจ๊เหมือนเจ๊เห็นเห็ดผึ้งหวานทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะ ให้ฝรั่งไป ไปเอ่อเก็บนู่นนนางเห็นเห็ดทุกคน อาการนางจะออกประมาณนี้แหละ สวยไง เขาชอบเก็บเห็ดนะทุกคนฝรั่งอ่ะฝรั่งเจ๊อะ แต่ว่าวันนี้เขาติดธุระ เจ๊ก็เลย <laughs> มาเข้าก่อนนะคนเดียว
Så.
อ่ะ
Korgen är im.
ฮะ ไหนตรงไหน เขาบอกว่าตะกร้าเต็มแล้วเขาบอก ดอกมันใหญ่นะทุกคน ไปค่ะ ไปกันต่อจ้า นี่จริงๆอะทางอยู่ตรงนี้ค่ะนี่นี่ตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวเจ๊จะไปดูตรงนู้นนิดหนึ่งค่ะ เขาเจออีกแล้วทุกคน เยอะมากทุกคนแต่ว่า ต้องทำใจเอาอะ สามีเจ้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอเอาไปขายให้เพื่อนเขาหน่อยเขาว่างั้น เก็บได้เยอะไงคะ <laughs> ขายให้เพื่อนดีกว่าเขาว่า นี่ นี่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  มาที่รักมานี่
Mm?
นี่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  นี่เห็นไหมสวยไหม นี่สวยมาก ว้าว นี่ไง เอาให้เก็บแค่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เก็บแค่ตรงนี้นะ พอแล้วนะ นะ โอเคนะ พอแล้วนะ
พอแล้ว
อืม
อืม
<laughs> ให้เก็บแค่ตรงนี้ทุกคน มันมันเล็กแล้วมันสั้นเขาก็จะไม่เอานะทุกคน มันเลือกได้ไง นี่มันสั้น เราอยากได้แบบขายาวๆทุกคนดูเยอะมากเลย นี่ โอ้โหป๊าดเอาแบบขายาวๆ Välja de, de som är långa ben. ให้ <laughs> เลือกเอาขายาวๆ <laughs> ขายาวๆมันสวยแล้วมันกินอร่อยไงทุกคน นี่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 แฮะแต่นี่ไหนอะเดี๋ยวอันสั้นๆ เดี๋ยวเจ๊จะมาคลานเก็บวันหน้าค่ะ เดี๋ยวไปคัดไปคัดขายให้เพื่อนก่อน ไปค่ะทุกคน
อืม
บ๊ายบายยังเอ็นสกริง
บายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้ะ